สวัสดีครับ อีกไม่กี่วันเราก็จะเปิดประเทศให้คนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยกันได้อย่างสะดวกสบายแล้ว วันนี้ได้มีโอกาสดูข่าวเช้าของหมาแก่และแมวสาว ทางช่อง 9 อสมท ซึ่งลุงแดงก็ดูเป็นประจำ ได้เห็นข่าวคุณหมอท่านหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ สถานการณ์โควิด-19 ที่เพิ่มขึ้นวันละ 300-400 คนที่จังหวัดเชียงใหม่ และก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ที่บอกว่ามาแค่จะมารอเกษียณ ซึ่งเสียโอกาส ลุงแดงในฐานะที่อยู่จังหวัดลำปางมา 18 ปี ได้พบกับการเปลี่ยนผ่านผู้ว่า ซึ่งลำปางก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ผู้ว่ามาเกษียณแค่ 1 ปี ตอนแรกก็มีแนวคิดว่าการที่ผู้ว่ามาเกษียณแค่ 1 ปีนั้น เสียโอกาสในการพัฒนาลำปางอย่างมาก แต่เดี๋ยวนี้ลุงแดงเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ผู้ว่าปีเดียวดีที่สุด โดยเฉพาะผู้ว่าสิทธิชัย จินดาหลวงที่กำลังปฏิบัติหน้าที่และจะเกษียณในปีนี้เช่นกัน แต่ท่านเป็นผู้ว่านักพัฒนา และสามารถที่จะใช้เวลา 1 ปีของท่านลุยงานอย่างรวดเร็ว ซึ่งลุงแดงได้มีโอกาสเข้าไปประชุมกรมการจังหวัดลำปางสัญจรที่สถาบันคชบาลแห่งชาติ เมื่อวานนี้ตื่นเต้นมาก และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะให้รู้ว่าผู้ว่า 1 ปีมีศักยภาพและคิดใหม่ทำใหม่ โดยขอให้ภาคประชาสังคมและคนที่อยู่ในจังหวัดลำปาง โดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้งรัฐวิสาหกิจ นักการเมืองท้องถิ่นต่างๆ ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ผนึกกำลังกัน สร้างพิมพ์เขียวของจังหวัดลำปาง และผู้ว่าคนไหนจะมาก็แล้วแต่ ก็ต้องสานต่อในสิ่งที่เราได้วางพิมพ์เขียวร่วมกันไว้ จึงขอเสนอมุมมองที่แตกต่าง และจะนำผลการประชุมกรมการจังหวัดลำปางสัญจร ที่สถาบันคชบาลแห่งชาติมานำเสนอให้ท่านโปรดติดตามนะครับ พี่น้องชาวไทย